ครับเดี๋ยวรอบนี้จะมาลองกับแขนจริงของผมเองเลยนะครับ จะได้รู้นะครับว่าอ่ามันเจ็บไหมนะครับในการโดนหนีบนะครับ อันนี้ผมนะครับเป็นผู้ชายสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ร่างกายไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันหนีบผมเจ็บไหมนะครับ ไปหนึ่งสองสาม โอ้โห ไม่รู้สึกเลยครับ ไม่เจ็บเลยดูสิครับ ไม่มีรอยฟกช้ำนะครับ นี่คือระบบ Protection Jam ของ Toyota Revo นะครับผมอ่ามีเฉพาะตัวที่เป็นออโต้นะ กันอีกแล้วนะครับกับ AueGoFoward นะครับ วันนี้จะพามาแนะนำนะครับ เจ้า Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Entry เกียร์อัตโนมัติเป็นรุ่นตัว Z Edition ตัวใหม่นะครับ เห็นไหมความหล่อของเขานะครับโอ้โหสังเกตได้เลย เดี๋ยววันนี้นะครับ ใครที่กำลังอยากจะ ดูนะครับ อยากจะใช้รถกระบะสักคันหนึ่งที่เป็นรถแบบใช้ได้กับครอบครัวด้วยขนของไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้ด้วยนะครับ และเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับที่สำคัญ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเจ้าตัว Hilux Revo สี่ ประตู Z Edition ตัวเตี้ยนี้รุ่น Entry Auto นะครับ มันมีอะไรดีและมีอะไรนะครับที่เพิ่มเติมมาจากรุ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง และเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกัน โอเค ไปดูกันครับ โอเคครับ มาดูรถกันตั้งแต่ด้านหน้ากันก่อน ตรงนี้นะครับตัวรถนะครับ จะมี ไฟหน้าที่เป็นแบบฮาโลเจน เป็น multi-reflector นะฮะ ส่วนกระจังหน้านะครับจะเป็นคิ้วขอบแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีเปียโนแบล็กอยู่ภายในด้วยนะครับ คันนี้นะครับจะดิบๆเขอะๆเลยนะครับ เพราะว่าจอดอยู่บนดาดฟ้าจริงนะครับ จะจอดอยู่ด้านนอกเลยโดนฝุ่นโดนอะไรนิดนึงเนาะไม่เป็นไร ตัวนี้เราก็อยากจะเอามาโชว์ เพราะว่าตัวนี้คันที่อยู่ข้างในไม่มีครับ มีแต่คันที่อยู่ด้านนอกนะครับ ก็ไม่เป็นไรเขาโดนฝุ่นนิดนึงนะครับ ก็ให้ดูเลยว่ารถเวลาโดนฝุ่นโดนอะไรเนี่ย สีเนี่ยมันก็ยังดูดีนะครับ เป็นสีที่แข็งแรงที่สุด เป็นสีที่ดูแลง่ายที่สุด ดูเป็นรอยน้อยมากที่สุดนะครับ แล้วมันจะกลืนกับความสกปรกได้ดีมาก ดูสิเนี่ยฝุ่นยังเคลอะเลยนะครับ แต่ว่าตัวรถนะครับ สีก็ยังดูฉ่ำดูดี <laughs> เพราะว่าด้วยตัวแม่สีเขาสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแข็งแรงสุดแล้ว แล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างจะเกิดริ้วรอยยากสุดแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูต่อครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีซุ้มของไฟตัดหมอกไว้ แต่ไม่ได้มีไฟตัดหมอกนะครับ ต้องติดเพิ่มเติม นี่นะฮะ ตัวนี้ก็หน้าตาหน้าหล่อ ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะฮะ อันนี้ตัวเริ่มต้นนะนะครับ เป็นตัว entry ตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดมาใช้ มี sequential shift mode เพื่อที่ว่าเล่นทดเกียร์ได้เอง หก สปีด เวลาขึ้นลงเขาปลอดภัย ตัวนี้นะครับ อัตราเร่งก็ดี แรงบิดนะครับ เครื่องยนต์แรงม้าก็ดีนะครับ ขับง่าย ขับสนุก ขับสบายนะครับ ตัวเตี้ยผมนะครับ ก็ไม่มีออปชันอะไรเยอะมากมาย แต่มันใช้งานแบบง่ายๆเลย บ้านๆนะครับ คนขับแบบสบายๆนะครับ ดูแลง่ายๆนะครับ ออปชันไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรจริง แต่ว่าเรื่องของการใช้งานเนี่ยหายห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก่อนว่าตัวของ อ่าสี่ประตูตัวเตี้ยเนี่ยนะครับเขามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวรุ่นก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มาเนเชนมานะครับ ตัวนี้ล้อจะเป็นล้อแม็กธรรมดานะครับ หรือล้อกระทะด้วยซ้ำตอนนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ให้เหมือนเจ้าตัว จี อาร์ Sport ที่เป็นตัวเตี้ยรุ่นทำตลาดก่อนรุ่นหน้านี้นะครับ แล้วก็ล้อก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหม ล้อขอบลาย สิบเจ็ด นิ้วเป็นสีออกเทาเข้มนะไม่ไม่เชิงดำซะทีเดียวนะครับ เป็นเทาเข้มๆเลย แล้วก็เป็นแบบมีเม็ดเมทัลลิกให้เห็นด้วยถ้ามาดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับยางมาหน้ากว้างเลยนะครับ กว้างกว่าตัวรุ่นก่อน สองหนึ่งห้า นะครับ ความสูงของแก้มยาง ห้าสิบห้า แล้วก็ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นั่นเอง พร้อมดิสเบรกหน้านะครับ ตัวนี้เห็นไหมบอกแล้วว่ามาครบๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับก็เป็นแบบปีกนก สอง ชั้นนะครับ พร้อม coil spring และมีเหล็กกันโคลงให้ด้วย อ่ะ ตัวนี้ซุ้มโป่ง wide body นะฮะ ก็จะดูเห็นไหม ดูหล่อนะครับ ดูเข้ากับล้อแม็กที่เป็นยางหน้ากว้างด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กเพิ่มเติมนะครับ ก็ได้นะ เอาเป็นล้อให้มันกว้างใหญ่ๆ ก็รับกับโป่งซุ้มได้สบายเลย เพราะซุ้มเนี่ยเห็นไหม ขนาดตัวนี้ว่ากว้างแล้วก็ยังนะครับ เหลือพื้นที่นะครับ เพิ่มอีกนะครับ ใส่สักสอง สาม ห้ายังได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับวัยรุ่นนะครับที่ชอบแต่งซิ่งหรือวัยทำงานตั้งตัวก็จะชอบนะครับรถที่เป็นแนวสไตล์สี่ประตูตัวเตี้ยเพราะซื้อแล้วเผื่อมีครอบครัวเผื่อมีลูกนะครับพาหลานพาพ่อแม่นะครับนั่งด้านหลังตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับที่สุดเลยนะครับในตัวเตี้ยนะครับทั้งขนของก็ได้เดินทางไกลก็ได้นะครับออปชั่นก็ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อไปแล้วนะครับช่วงล่างหน้าไปแล้วเอามาดูต่อครับตัวนี้จะได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาด้วยนะฮะนี่นะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับก็ดูดิบๆดูเข้ากันกับตัวเจ้ามือเปิดที่เป็นสีดำด้านเช่นกันนะครับตัวนี้ผมแจ้งไปเลยนิดนึงว่าตัวนี้ช่วงล่างนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะครับมีการปรับเซตนะครับให้ลดลงจากเดิมนะครับยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับซึ่งก็ทำให้ตัวรถนะครับเห็นไหมคุณจะดูเลยว่ารถมันดูเตี้ยลงนะครับแล้วมันดูสปอร์ตดูแบบเออดูโอเคอะดูดีกว่ารุ่นที่เคยทำมาทั้งหมดของ Toyota เลยนะความรู้สึกผมเองนะผมรู้สึกว่าตัวนี้สวยดูหล่อดูเท่ขนาดตัว Entry นะครับราคาแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับคุณได้ตัวสี่ประตูอ่ะได้เกียร์ Auto ด้วยอ่ะนะครับกระบะที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าเลยนะวันนี้นะครับใครที่กำลังมองอยู่ตัดสินใจไม่ยากละนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ได้จัดการนะครับเสริมหล่อให้เขามาเป็นใกล้เคียงกับรุ่น จี อาร์ เลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะมาดูด้านข้างต่อครับกระจกก็บานใหญ่นะครับมีกระจกเว้นบานไว้ที่เผื่อเราจะต้องทุบกระจกเพื่อช่วยคนข้างในก็พังแค่กระจกนี้พอนะครับกระจกนี้ใหญ่ๆก็เอาเก็บไว้ใช้นะครับ อ่ามีตัวมิติที่เป็นตัว J-line นะครับเล็กๆมาให้ด้วยนะครับไม่ได้ตัดตรงแนวนะฮะก็ทำให้ดูรถมันมี curve นะครับมีความสวยงามมีความ art ศิลปะขึ้นมาด้วย อ่าเรามาดูกระบะด้านท้ายนะครับอ่าตัวนี้ก็ใส่ของได้เยอะแยะเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้มีการใส่กระบะ liner นะรถสดๆนะครับที่ส่งมาลงจากเทรลเลอร์นะครับแล้วก็ขึ้นมาจอดในสต็อกนะครับ มาดูช่วงล่างด้านหลังกันครับ ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแบบแหนบแผ่นซ้อนพร้อม shock absorber นะครับที่เป็นการปรับจูนพิเศษเหมือนรุ่น จี อาร์ Sport นั่นเองนะฮะก็เลยได้อานิสงส์จากตัวช่วงล่าง จี อาร์ Sport นะครับมาด้วยกับคันนี้เลยเนี่ยเห็นไหมนะครับแทบไม่ต้องไปปรับจูนอะไรแล้วนะครับรถเดิมๆมาขับก็หล่อเลยนะครับล้อแม็กผมก็ไม่ได้ดูว่ามันไม่สวยนะผมว่ามันก็สวยดีนะนะครับมันดูแบบดิบๆดีนะครับผมมันมันดูแปลกตาดีผมว่าสวยนะครับความรู้สึกผมนะแล้วแต่คนเนาะได้ยางประกบกับ Bridgestone นะครับของ Turanza ด้วยนะครับ Turanza ก็เป็นยาง Bridgestone ที่ไว้ใจได้เลยนะครับยาง Bridgestone เนี่ยแล้วก็มิชลินเนี่ยเป็นสองแบรนด์ที่ผมรู้สึกไว้ใจมากเวลาเปลี่ยนยางเนี่ยเปลี่ยนสองแบรนด์นี้นะครับยังไงคุณก็ รู้สึกรถเกาะถนนดีแน่นอนแล้วก็รถรู้สึกแบบมันจับถนนดีนะครับรีดน้ำดีแล้วก็มาตรฐานเขาดีแก้มยางความหนาเขามันดีนะครับถ้าคุณเคยลองเปลี่ยนยางมาหลายๆยี่ห้อคุณจะรู้นะครับว่าพวก Bridgestone กับมิชลินเนี่ยยังไงก็ดีต้นๆอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ งั้นเรามาดูของตัวสติกเกอร์ที่มีเขียนคำว่า Z Edition บ่งบอกว่าเป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อ และตัวนี้นะครับมาดูรอบๆคันกันไฟนะฮะก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับฮาโลเจนนะครับแล้วก็จะมีครีบฟินนะครับ ออปชั่นก็จะเป็นแบบออปชั่นเริ่มต้นเลยนะครับก็เหมือนกับการเริ่มต้นคันใหม่ชีวิตใหม่ของวัยที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นหาเงินนะครับวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะเหมาะมากเลยกับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบมือจับสีดำด้านนะครับก็ เปิดนะครับง่ายมากเลยแต่หนักนะครับยังไม่ได้ใส่แกนนะครับเบานะครับยังไม่ได้ใส่แกนเบา ใส่แกนเบาเข้าไปนี่จบเลยเบามากนะครับ กันชนท้ายไม่มีมาต้องสั่งติดตั้งเพิ่มนะครับ ตัวรอบรถนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแหมเจ๋งไหม อ่ะเรามาดูสเปคนะครับของความสูง นะครับและความยาวความกว้างของตัวรถกันนะครับความยาวของตัวรถทั้งหมดอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับเกือบห้าเมตรสามความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับก็ประมาณเมตรเมตรเก้าอ่ะนะครับแล้วก็ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยมิลลิเมตรนะครับก็ประมาณเมตรเจ็ดนะครับซึ่งลองเอาไปคำนวณเรื่องการทำโรงจอดรถกันดูแล้วกันนะครับว่าเผื่อว่าใครเนี่ยกำลังมองว่าเฮ้ยต้องทำที่จอดรถให้เขาด้วยเพราะว่าสีรถหรือภายในตัวรถหรือของที่ไว้ในรถเนี่ยเวลาเราจอดตากแดดนานๆเนี่ยมันก็มีผลทำให้ตัวสีรถหรือของภายในรถเนี่ยมันเสื่อมสภาพได้เร็วนะครับ ก็ถ้ามีโรงจอดรถนะครับให้เขาก็ดีมากๆเลยนะครับจะทำให้ตัวรถหรือของที่อยู่ในรถเนี่ยจะสดใหม่กับเราไปอีกนานเลยทีเดียว และส่วนมิติภายในกระบะนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีการใส่ของนะครับได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับความยาวนะครับจากภายในกระบะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับมิลลิเมตรนะครับอันนั้นเป็นน้ำของผมเองนะครับไม่ใช่ขยะนะครับ <laughs> ความสูงนะครับ สี่ร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับส่วนความกว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งสังเกตได้เลยว่าใส่ของนะครับก็ได้ประมาณเมตร เมตรห้ากับเมตรหกเลยนะครับ แล้วก็กว้างก็เมตรห้ากับเมตรหกเช่นกัน ส่วนความสูงว่า สี่สิบแปดเซนติเมตรเนาะวัดกันง่ายๆนะครับ ก็ไปลองคำนวณดูว่าคุณจะขนอะไรได้บ้างนะครับ ผมบอกเลยว่าขนได้เยอะมากนะครับ ลึกนะ ลึกเลยนะครับ ลึกกว้างยาวนะครับ ด้านหลังนะครับ มีตัวเนี่ยขดลวดไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับ มีมาให้ครบหมดแล้วอ่ะในตัวรุ่น Entry อ่ะ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือรุ่น J ในสมัยก่อนนะเนาะ แต่กลายเป็นว่ารุ่น Entry สมัยนี้ได้ทั้งไฟเลี้ยวนะที่กระจกมองข้าง แล้วก็มีทั้งล้อแม็กที่เป็นล้อแม็กลายขอบสิบเจ็ดมาให้เลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนหันหลังไปไม่มีแน่นอนนะครับ แล้วก็ภายนอกเห็นไหมก็จะมีที่ที่เราเห็นเห็นนะ เอาที่เราเห็นเห็นก่อนก็จะมีขดลวดไล่ฝ้านะครับ ที่มีมาให้คือกลายเป็นว่าตัว Entry เนี่ยได้อะไรมาครบๆหมดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับภายในกันต่อดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรไปนี่เลยเดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับ ไล่มาตั้งแต่ตรงช่วงของแผงแดชบอร์ดก่อนตัวนี้นะครับ เป็นผ้านะครับ ผ้าบุนุ่มด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถสั่งเปลี่ยนเป็นหนังได้เหมือนกันพอเราสั่งเปลี่ยนเบาะหนังเนี่ยทางชุดทางร้านเบาะหนังเขาจะทำชุดสีตัวนี้ให้เข้ากันด้วยนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นหนังบุนุ่มให้ด้วย ก็จะดูไฮโซขึ้นมาทันทีนะครับ ตัวแผงตัวนี้จะเป็นสีดำด้านที่มือเปิดนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีกระจกนะครับ ปรับนะครับได้นะครับ เป็นไฟฟ้าแต่ไม่มีกดปรับพับนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็มีตัวล็อกอัตโนมัติให้เหมือนกันขับไปประมาณสัก สิบห้า กิโลเมตรถึง ยี่สิบ กิโลเมตรรถจะล็อกให้เองนะครับ มีให้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เราเอาไว้กดล็อกกับปลดล็อกฉุกเฉินเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ห้ามกระจกยังมีให้เหมือนเดิมอยู่แล้ว กระจกอัตโนมัติพร้อมป้องกันการหนีบฝั่งคนขับนะครับ มาให้เลยหนึ่งอยู่แล้วนะครับหนึ่งบานนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีกระจกนะครับที่เป็นแมนนวลให้ทั้งสามฝั่งนะครับ ก็มีมาให้ครบ อ่าลองมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าแบบไฮเกรดนะครับ เรามาดูเนื้อเบาะผ้ากันครับ นี่เบาะผ้าแจ่มเลยเห็นไหม เป็นผ้าไฮเกรดนะครับ ตัวนี้ก็มี texture อีกแบบ ส่วนข้างๆจะเป็น texture อีกแบบ ก็ป้องกันฝุ่นได้ระดับหนึ่งเลย แล้วก็ป้องกันการเปียกเวลาทำน้ำหกหรืออะไรเงี้ย ป้องกันได้นานขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่การรักษาเราจริงๆเบาะผ้ามีข้อดีนะเบาะผ้ามันไม่อมความร้อน แล้วก็มันให้ความอบอุ่นความนุ่มนวลนะครับในการนั่งในการขับขี่ได้ดีกว่าแน่นอน แต่ถ้าใครแบบอยากให้ความความสะอาดง่ายๆมีเด็ก มีคนชอบทำสกปรกเลอะเทอะหรืออยากได้ความสวยงามก็ต้องเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะ ส่วนตัวนี้ไฟดูกุญแจมีให้นะครับ ตัวกุญแจนะครับก็จะเป็นแบบ jackknife key นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นกุญแจสำรองนะ ผมไม่ได้มีกุญแจ jackknife key มาดูด้วย เพราะอยู่ในสต็อกเนาะนะครับ ก็เลยเอากุญแจสำรองมาขอเข้ามาทำคลิปนะครับอ่า ตัวนี้มาดูต่อครับ มีนี่ที่ใส่แก้วน้ำเช่นเดิมนะครับ มีที่ใส่แก้วน้ำเย็นๆเวลาเดินทาง ตัวนี้ครับเปิดฝาถัง เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ เบาะนะครับก็สามารถปรับนะครับ สูงต่ำแล้วก็เอนหน้าเอนหลัง แล้วก็ตรงนี้คันโยกอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้โยกเข้าโยกออกได้นะครับ โยกแบบว่าเวลาเราเลื่อนเข้าเลื่อนออกนั่นเอง พวงมาลัยนะครับจะไม่มี multifunction เลย พวงมาลัยจะเป็นล้นๆแบบนี้นะฮะ เป็นยูริเทนนะครับ ก็เน้นใช้งานฟังก์ชันง่ายๆ แต่มีแอร์แบ็กให้สามลูกเช่นเคยนะครับ มีฝั่งผู้นั่งโดยสารสองฝั่งแล้วมีหัวเข่าด้วยที่ผมชอบเลย มันจะอยู่ข้างล่างนี้ครับ นี่ แอร์แบ็กอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็ทำให้เวลาเราเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรจริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเขามาชนข้างหน้าเราเราก็มีหัวเข่ารองรับนะครับทำให้เวลาเกิดเหตุเนี่ยเราสามารถขยับแข้งขยับขาได้ต่อนะครับ เพราะบางทีถ้าชนแรงเนี่ยมันเข้ามาถึงขาเราอันตรายครับ บางทีขาเราเนี่ยอยากจะออกจากรถแต่มันขยับออกไม่ได้นะครับก็ผมต้องบอกเลยว่ามันดีครับที่เขามีมาให้แบบนี้นะครับ อ่ะเรามาดูต่อกันนะครับ ข้างในปึ๊บ อ่า ตัวนี้นะครับก็ ข้างตัวตัวเข็มไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้ผมเปิดให้ดู อ่านี่นะครับ ก็ เรือนไมล์จะเป็นแบบสองฝั่งวัดรอบแล้วก็บอกความเร็วนะครับ ก็ดูสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีบอกตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับ บอกกิโลเมตรนะครับ หน้าจอก็จะง่ายๆ อ่านง่าย ๆ อย่างนี้เลย แต่ที่ผมชอบคือตัวนี้ครับ หน้าจอที่มาพร้อมกับระบบรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เสียบเสียบผ่านช่องนี้นะ ยู เอส บี นะครับ ใช้สายที่เป็นสาย Data นะครับ หรือสายของแท้ที่เขาแถมมาให้นะฮะตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นโชว์เลยว่าจะคุณจะใช้ Apple CarPlay หรือ Android Auto แล้วแต่เครื่องมือถือที่คุณมาต่อ ดีมากๆเลย เวลาเราเล่นมือถือนะครับ ก็จะสามารถดูผ่านในหน้าจอนี้ได้เลย ไม่ต้องมานั่งเอามือถือมาแปะตรงนั้นตรงนี้นะครับ ผมว่า ตัวนี้ออกแบบมาดีมากๆ และจอทัชสกรีนเร็วดีด้วยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานอะไรก็ดีนะครับ แต่ไม่มีรุ่นใหม่ๆจะไม่มีพวกใส่ซีดีแล้วนะ เดี๋ยวนี้มันก็คงไม่มีใครจะใส่ซีดีกันแล้วหรอมั้ง ก็ฟังผ่าน JOOX ผ่าน YouTube ผ่าน พวกไฟล์เพลงของเราหรือ ยู เอส บี นะครับ ก็มาต่อฟังได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ ส่วนนาฬิกาไฟสีฟ้าก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนรุ่นทุกรุ่นของ Revo ตัวนี้ไฟนะครับไอฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนช่องแอร์สามารถปิดเปิดได้ด้วยนะครับ ก็ปิดเอาช่องลมนี้ หรือจะเอาลมออกไม่ออกก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ตรงนี้ก็ทำได้นะครับเนี่ยปิดช่องลมได้ เปิดช่องลมได้นะครับ ดีนะครับ ตัวนี้ผมมองว่ามันได้ใช้จริง ตัวนี้นะครับ ระบบแอร์จะเป็นแบบแอร์ manual เลยนะครับ เปิดปกติเลย low high นะครับ ความเย็นนะครับ คือใช้งานง่ายและเร็วเลยทำงานมาปึ้ง ไม่ต้องมารอ detect ของถ้าเป็นระบบ Air Auto นะจะช้านิดนึง ไม่ทันใจเวลาเราร้อนๆขึ้นมาสู้ตัวนี้ไม่ได้เปิดเลยเร็วเลยเย็นเลย ตัวนี้ก็นะครับเป็นเอาโหมดเอาลมเข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้มีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ให้อยู่แล้วนะครับแหม ให้สองฝั่งเลยเผื่อต่ออ่าอะไรของคุณนะครับ เอาไว้ต่อช่องต่อ ยู เอส บี หรือจะเป็นที่ช่องชาร์จเวลาคุณขับรถไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คุณนะครับ ก็อยากติดอะไรก็ติดไปนะฮะ ที่วางแก้วน้ำนะครับสองแก้วนะครับ ใส่ขนาดของพวกไอ้แก้วน้ำอเมซอนได้สบายนะ ผมเคยลองใส่แล้วนะครับ เวลาเดินทางส่งลูกค้า ตัวนี้ก็ใส่พวกของจุกจิกได้นะครับ อุปกรณ์ที่คุณมีนะครับ ตรงนี้ระบบเกียร์นะครับ จะเป็นอัตโนมัติแบบหก speed นะครับ พร้อมระบบ sequential shift เห็นไหมครับ ตัว S เนี่ยครับ จะเป็นโหมดสปอร์ตหรือ slow ได้เลือกนะครับ shift เกียร์เองได้หก speed เลย เพื่อลดเกียร์เพิ่มเกียร์ในการทดอัตราทดเวลาขึ้นเขาลงเขาเองได้นะครับ ดีมากๆเลย ตัวนี้ทำให้เราเหมือนเออปลอดภัยแล้วก็เหมือนเล่นเกียร์ธรรมดาได้สนุกดีครับชอบ ตัวนี้ระบบ Eco Power นะครับ ก็ปรับโหมด Eco ได้ Power ได้ก็ Eco ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ลิ้นคันเร่งจะไม่ตอบสนองไว ตัวส่วนส่วนตัวนี้จะไวจ๋าเลย แล้วก็รอบรถเนี่ยพุ่งมาขึ้นรอเลยนะครับ ซึ่งทำให้เราเหยียบปุ๊บเนี่ยพุ่งปาร์ตเลย ก็คือเอาไว้เหมาะกับเวลาเราจะต้องเร่งแซงจะต้อง ขับช่วงนั้นขับมุดก็คือใช้ Engine Brake ด้วย หรือเวลาลงเขาเบาๆก็กด power ด้วยก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้รอบเนี่ยมันจะลากไว้นะครับ ก็ก็ก็ดีนะ มีสองตัวนี้ผมมองว่า Revo ทำตอบโจทย์ลูกค้าดีมากเลย ขยับมาอีกครับ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ของนะครับ ที่ใส่ของนะครับ จุกจิกอุปกรณ์อะไรของคุณ เบรกมือนะครับ เบรกมือเป็นวัสดุยูริเทนปกติมีหนังหุ้มให้ไม่ต้องกลัวอะไรหล่นลงไปแล้วหล่นแบบหยิบจับไม่ได้บางรุ่นกระบะมีนะ ตรงนี้มันเป็นหลุมๆเข้าไปยังมีหลุมแบบเออให้เศษเหรียญเศษของอะไรเนี่ยสามารถหล่นลงไปได้อันตรายมากครับ ซึ่งผมว่ามันไม่ดีอ่าตัวนี้ดีมีการปิดซิปมาให้อย่างดีเลยนะครับ เป็นหนังแล้วก็มาดูตรงนี้ต่อนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ของได้นะครับ เนี่ยเกินฝ่ามือผมอีกนะครับเนี่ยใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับ ใส่ของได้เยอะอยู่ อ่าปิดลงมานะครับนี่ ส่วนตัวนี้นะครับจะมีช่อง cool box นะครับ นี่สามารถนะครับ อ้าวขอโทษครับ ตัวรุ่น entry ไม่มีช่องอ่า cool box แต่ว่าจะเป็นตัวเปิดปิดนะครับ ใส่เอกสารใส่อะไรแทน ใส่กระป๋องโค้กใส่อะไรได้อยู่ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้รักษาความเย็นเหมือนกับพวก cool box นะครับ ที่มันจะมีปุ่มเปิดตัวนี้ ถ้าเป็นรุ่น Mid ขึ้นไปมีนะครับ อ่าตัวนี้นะครับช่องเก็บของนะครับ ก็สามารถใส่พวกคู่มือ พวกเล่มทะเบียนรถ พวกนู่นนั่นนี่ได้นะครับผม แต่ว่าไม่มี soft touch นะ มันเปิดปึ้งมาเลยนะครับ เนี่ย ระวังหัวเข่านะ เปิดทีหัวเข่าแตกเลยนะครับ <laughs> อันนี้มีกุญแจล็อกนะครับ กุญแจล็อกสามารถล็อกไว้ได้เผื่อเราไปเข้า car care นะครับ ก็บิดล็อกไว้ไม่ให้เขาเปิดเกเราก็ได้นะครับเผื่อใส่เงินไว้สักสิบล้าน <laughs> ครับประมาณนั้น อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้ต่อด้านบนดูซิมีอะไรบ้าง นี่ตัวนี้กระจกมีไหมไม่มีนะครับ ตัวนี้จะมีแต่ที่สอดพวกนามบัตรพวกอะไรเข้าไปนะครับ ก็สามารถทำให้เวลาคุณไอ้พวกไปในห้างไปในที่จอดรถที่ใช้บัตรหรือพวกบัตรที่อะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถมาไว้ในนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับไฟนะครับก็สามารถเปิดปิดได้แล้วก็เปิดปิดจากตัวไฟได้นะครับ ตั้งออโต้ได้นะครับ และเปิดปิดตัวนี้เพื่อใส่แว่นนะครับมีสักหลาดหุ้มรองนุ่มไม่ให้มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ตัวนี้มาลุ้นกันมีกระจกไหม โอ้โหมีครับผมนี่ครับมีกระจกให้ด้วยดีใจจังเลยตบมือให้โตโยต้าหน่อยครับ <laughs> มีครับมีครับไอตัวนี้นะครับ trim เมื่อกี้ผมลืมแจ้งมันจะเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกตัวรุ่น top top เนี่ยมันจะเป็นสีโครเมียมเลยถ้าเป็นตัวท็อปสุดตัว high ตัวยกสูงนะแต่ถ้าเป็นตัวรุ่นทั่วไปตั้งแต่ mid เนี่ยก็จะได้เป็นตัวนี้เป็นโครเมียมดำๆแล้วนะครับเป็นสี piano black ละนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่าระบบของพวกระบบไฟก่อนระบบไฟเนี่ยอันนี้ก็ปิดเปิดนะครับอันนี้เป็นไฟหรี่อันนี้ไฟใหญ่นะครับเป็นไฟฮาโลเจนนะนะครับข้างหน้าเป็นไฟฮาโลเจน แล้วก็ตัวนี้ปัดน้ำฝนนะครับปัดน้ำฝนก็ปัดหน่วงมีไหมเออมีปัดหน่วงครับแต่ไม่สามารถปรับระดับปรับหน่วงได้อันนี้เนี่ยปรับหน่วงได้มันจะหน่วงประมาณ สองถึงสาม วิให้ครับอ่าก็จะสามารถทำงานหน่วงเองโดยที่เราไม่ต้องไปปรับหมุนนะครับไม่สามารถปรับได้ส่วนพวงมาลัยก็ปรับดึงเข้าออกนะครับขึ้นลงได้นะครับเนี่ยเข้าออกขึ้นลงนะครับ telescopic นะครับขึ้นลงนะครับเข้าออกทำให้เลือกได้ตามสรีระของผู้คนที่ใช้งานนะครับได้ดีมากเลย กระจกนะครับตัดแสงด้วยมือนะครับตัดแสงด้วยมือเนี่ยก็คือตัดเข้าไปเพื่อ dim แสงจากด้านหลังถ้าใครเปิดไฟสูงไม่ยอมลดลงนะฮะ ส่วนมือจับก็มีสี่ตำแหน่งให้เช่นเดิมนะครับมือจับนะครับก็ทำให้เวลาเราขับไปในที่ที่ทุรกันดารหรือโยกเยกเนี่ยคนนั่งก็จะได้มีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจหน่อยนะครับส่วนเข็มขัดนิรภัยมีให้ทั้งหมดสามตำแหน่งเลยนะครับเข็มขัดนิรภัยให้สามตำแหน่งพร้อมกับ ตัวหัว หัวรองนั่งเนี่ยหมอนก็มีให้สามตำแหน่งให้เลยนะครับก็สามารถพิงได้แล้วก็นั่งได้จริงนะครับใส่เข็มขัดเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งหลังกันดูเลยดีกว่านะครับว่านั่งหลังแล้วมันเป็นยังไงปะ อ่ะเรามาดูตรงประตูด้านหลังก่อนนะครับก็ เหมือนด้านหน้าเป๊ะเลยแผงสีดำตัวนี้ผ้านะครับบุนุ่มสีดำ กระจกไฟฟ้า ที่ใส่ลำโพง <laughs> ไม่มีลำโพงนะตัวนี้มีลำโพงแค่สองตำแหน่งหมายถึงว่าเสียงที่ออกจริงๆอ่ะผมลองแล้วนะมีแค่สองลำโพงหน้านะครับ ตัวนี้ก็ใส่ของได้เอกสารใส่แก้วน้ำ ตัวเบาะนี้ดีนะสามารถนะครับเปิดปิดนะครับเปิดตรงนั้นขึ้นมาเปิดตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้ครับดึงตรงนี้นะ ขึ้นมาฟืบนะครับแล้วคุณก็ไปพาดกับตัวนี้นะครับ ก็จะได้พื้นที่ในการเก็บของนะครับ สี่สิบ นะครับ ฝั่งนู้นก็ทำได้อีกนะเป็น หกสิบ นะครับ เลือกได้ สมมุติว่าถ้ามีของใหญ่ตรงนี้แล้วคนอยากนั่งหลังสักคนหนึ่งก็ทำได้ นั่งตรงนี้หนึ่งแล้วก็ใส่ต้นไม้ใส่อะไรเอาอันนี้ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้เบาะเสียหาย อ่า ตัวนี้มีตัวที่พักพนักกลางด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีตัวที่ใส่แก้วน้ำได้ทั้งสองตำแหน่งเนี่ยเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับฟืบ เนี่ย ใส่พวกมือถือที่มันยาวๆได้ด้วยนะครับ วางปึ้งได้ เพราะถ้าเกิดจะกั้นมาปุ๊บเนี่ยมันวางมือถือไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งเออผมว่ามันก็แบบมาดีรองรับนะครับ อันนี้รองรับการเดินทางไปตลาดนะครับ แถวบ้านด้วย ใส่ แกงได้นะครับ อย่าให้หนักเกินสี่กิโลนะครับ อลองชั่งน้ำหนักแกงดูด้วยนะครับ ว่าแกงหนักมากไหมนะครับเดี๋ยวมันจะหักนะครับ แต่สี่กิโลอ่ะเยอะอยู่แล้วล่ะครับอ่าแล้วก็ใส่เบาะผ้าก็ยังจะมีตัวที่ใส่นะครับ ด้านหลังเอกสารด้านทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่ะตัวนี้มุมมองจากด้านหลังเขาจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็กว้างขวางนะอ่ะผมนั่งให้ดูนั่งหลังอันนี้ผมปรับสุดเลยนะ ปรับหลังมาสุดเลยดูสิ ผมยังเหลือขนาดนี้เลย โอ้โห แสดงว่า revo ทำห้องโดยสารไว้กว้างมากนะครับ เนี่ยนี่ขนาดผมปรับหลังมาสุดเพื่อถ่ายคลิปนะอือหือเนี่ยเห็นไหมดูสิฮะ โอ้โห นั่งสบายมากเลยนะครับ แล้วเข่าก็ไม่ชันนะครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะ เนี่ยเห็นไหมหัวเข่าก็เนี่ยแทบจะชิดตรงนี้เลยทำให้มันไม่เมื่อยนะครับ ดีจริงๆนะครับ ก็ revo ดีสมคำว่าดีเขาแล้วก็ยังจะมีด้านหลังที่เกี่ยวห้อยของเห็นไหมอ่ะอ่าเผื่อคุณห้อยเสื้อผ้าห้อยของเพิ่มเติมหรือเกี่ยวของเวลาคุณอ่าขนของเยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะสี่ประตูนะครับอ่ะ ทำให้นะครับลูกค้าหลายคนนะครับ ก็มองมองหากันอยู่ ผมก็เลยอยากมาทำคลิปให้นะครับสำหรับลูกค้าที่มองว่าไม่จำเป็นกับตัวออปชั่นไม่เอาตัวยกสูงเอาตัวเตี้ยพอใช้งานนะครับ แล้วก็ขับขี่ง่ายประหยัดคล่อง แล้วก็ ได้ออปชั่นที่มันเพียงพอกับการใช้งานและได้เกียร์อัตโนมัติในราคาที่ไม่เกิน เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน คุณได้รุ่นตัวออโต้แล้วอะนะครับ แล้วก็เป็นตัวสี่ประตูด้วยนะครับ ผมมองว่าตัวนี้แต่งหล่อมาก็จบเลยนะครับนะ หลังคาก็จะเป็นบุไอเนี่ยบุดีนะโอเคนะเนี่ยเนียนๆดีนะครับ แล้วก็เป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ ซึ่งจะทำให้ห้องโดยสารดูกว้าง ถ้ามันดำนะมันจะดูเตี้ยมันจะดูทึบมันจะดูห้องโดยสารอึดอัดพอเป็นสีเทาอ่อนเนี่ยมันเออตัดกับสีข้างล่างที่เป็นสีดำเพราะสีดำถ้าเป็นข้างล่างเนี่ยควรจะเป็นเพราะว่ามันสกปรกง่าย มันก็ควรจะเป็นสีดำดีกว่านะครับอ่าแต่ถ้าข้างบนเนี่ยมันไม่ค่อยโดนอะไรสกปรกก็เป็นสีนี้ก็โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปดูช่วงไอ้เครื่องยนต์กันดีกว่านะครับป่ะเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง มาเรามาดูจุดสุดท้ายของเจ้ารถคันนี้กันดีกว่า ก็คือผมจะ แนะนำนะครับเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับที่เป็น เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นบล็อก สอง จี ดี เอฟ ที วี High นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ สี่ สูบ Double Overhead Camshaft นะครับ สิบหก วาล์วนะครับ พร้อม วี เอ็น Turbo และ Intercooler นะครับ แรงม้าที่เขาทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ มาที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ และแรงบิดที่สูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรเลย มาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพัน รอบต่อนาทีเท่านั้น ซึ่งผมมองว่าแรงบิดแบบนี้นะครับ ระดับ สี่ร้อย นิวตันเมตร มาที่แค่ หนึ่งพันหกร้อย รอบเนี่ย โอ้โห ดึงครับ ดึง บอกเลยเหยียบปุ๊บดึงเลย ขอแก้ไขเรื่องความประหยัดน้ำมันครับ ตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันนะครับ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ มันไม่ธรรมดานะครับ ก็คือประหยัดน้ำมันนะครับ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรในใบ Eco Sticker นะครับ ซึ่งขับจริงผมก็ว่ามีไม่ต่ำกว่า สิบสาม ขึ้นไปแน่นอนนะครับ ต่อให้คุณประหยัดขับมากๆ ไม่แน่อาจจะ สิบห้า สิบหก ขึ้นไปด้วยซ้ำขับทางไกลเนี่ยอาจจะ สิบหก สิบเจ็ด เลยด้วยซ้ำเพราะว่าตัวนี้มันคือมัน weight เฉลี่ยให้ทั้งขับในเมืองและนอกเมืองนะครับ สิบห้าจุดสอง เนี่ย ผมมองว่าถ้าขับนอกเมืองอย่างเดียวอ่ะไกลกว่านั้นแน่นอนครับ มี สิบหก ขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เหยียบเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ground clearance นะครับ ความสูงจากตัวพื้นรถนะครับ ถึงตัวรถนะครับ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเท่านั้นเอง เมื่อก่อนนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรเพราะว่าตัวนั้นยังไม่ได้มีการลดของเรื่องความสูงของตัว shock absorber ลงมานะครับ หรือตัวช่วงล่าง ตอนนี้ก็มีการเหมือนโหลดลงมาให้แล้วนะครับ ช่วงล่างก็เลยทำให้ ground clearance นะครับ เตี้ยลงด้วยนะครับ ก็ดูหล่อขึ้นนะครับ ดูเต็มขึ้น ถังน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะครับ ใส่ได้แบบเยอะมากๆเลยนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่อึดถึกทนนะครับ เป็น global diesel ที่ใช้กันทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ใช่ใช้แค่ประเทศไทยนะครับ อึดถึกทนสบายใจหายห่วงนะครับ โตโยต้าใครรู้อยู่แล้วว่าซื้อไปราคาขายต่อราคาอะไรก็ตามนะครับ <laughs> คุณคุณรู้สึกว่าคุณสบายใจกับการที่คุณจะปล่อยต่อมือแน่นอนครับ เพราะว่าตัวรถเรื่องของการตลาดเรื่องของอตัวความทนทานความคงทน ความเชื่อถือที่ยาวนานมันทำให้ตัวรถเนี่ยมีมูลค่านะครับ หลังการขายที่มันโดดเด่นจากยี่ห้ออื่นแน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็มั่นใจนะครับกับตัวนี้เพราะผมเคยขาย Toyota Vios ผมเองโหราคาโคตรดีนะครับ ก็ต้องบอกกันอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทำไมคนถึงเลือกใช้โตโยต้ากันนะครับ เพราะว่าความไว้ใจเรื่องของรถความอึดถึกทนของตัวรถนะครับ ไม่จุกจิกไม่วุ่นวายอะไรไม่แพงนะครับ ซึ่งผมมองว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยเป็นโตโยต้ายังไงใครก็นะครับไว้ใจนะครับอ่าตัวนี้ก็นะครับใครสนใจนะครับก็บอกมาเลยเดี๋ยวคุยกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวที่จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับ ก็บอกเลยว่าแรงม้าแรงบิดเนี่ยกับเกียร์ธรรมดาไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เกียร์ออโต้เนี่ยแรงนะครับ แรงเท่ากันด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้เกียร์ออโต้เนี่ยขับง่ายขับสบายด้วยนะครับ ไม่ต้องมานั่งต่อเกียร์เองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจเนาะว่ามองว่าอยากได้รุ่นไหนนะครับ ลองโทรมาคุยกันดูมันต่างกันอยู่ ห้าหมื่น นะกับเจ้าตัวรุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับ ก็ลองคิดดูลองคำนวณกันดูนะครับ ว่าคุณชอบแบบไหนแต่ที่อยู่ต่างจังหวัด บางคนต้องการเกียร์ธรรมดาผมเข้าใจนะครับ ก็มีกลุ่มลูกค้าผมที่ซื้อเกียร์ธรรมดากันอยู่นะครับ เพราะว่าเราเข้าใจเวลาขับขี่เนี่ยมันเวลาใช้งานเนี่ยถ้าเราใช้แบบเออขับขี่รถไม่ได้ติดอ่ะคือมันไม่จำเป็นกับเกียร์ออโต้ก็ประหยัดน้ำมันไปด้วย แล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ประมาณ กิโลกว่าๆหรือ สอง กิโลได้เลยนะต่อลิตรถ้าถ้าเกิดเจอช่วงรถติดหรืออะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะทำให้บำรุงรักษาก็ถูกเวลาแบบสมมุติว่าใช้งานเป็นแสนโลไปแล้ว แล้วต้องมีการบำรุงรักษาพวกเกียร์ธรรมดาได้เปรียบนะครับ แล้วก็การขับขี่เกียร์ธรรมดาก็ขับสนุกกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเกียร์ธรรมดาเนาะมันก็มีสับคลัตช์สับอะไรนะครับ อยากล้อหลังปัดหน่อยก็ปัด ก็เหยียบให้มันแบบฟรีล้อหลังได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้ไม่มีระบบพวก traction control วี เอส ซี ที อาร์ ซี ไม่มีนะครับ คุณสามารถเล่นให้มันล้อปัดๆได้ด้วยนะ โอเคครับ มาถึงช่วงท้ายสุดของผมแล้วนะครับ ของโปรโมชั่นตอนนี้นะครับของ Toyota Leasing นะครับ ดอกเบี้ยได้เพิ่มขึ้นจากปีก่อนแล้วนะครับ ก็ไม่ได้แพงมากมาย แต่ว่า ตอนนี้ก็ยังได้อานิสงส์ของ Buy More Buy Easy อยู่นะ เห็นว่ายังใช้ได้อยู่ ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีข่าวข่าวอะไรก็จะมาอัปเดตให้นะครับในคลิป ก็ยังใช้ Buy More Buy Easy ได้เช่นเดิมนะครับ ก็ย้ำกันนะครับว่า Buy More นะครับคือลูกค้าที่มีรถคันเก่ายี่ห้อใดก็ได้เกิน สอง ปีขึ้นไปนะครับ ครอบครองเกิน สอง ปี ต้องเป็นคนเป็นผู้ซื้อนะครับที่จะเป็น คนทำสัญญาเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ได้เอาคนอื่นมาใช้สิทธิ์แทนไม่ได้นะครับ นั่นคือ Buy More นะครับรถทุกยี่ห้อใช้งานเกิน สอง ปี ส่วน Buy Easy Buy Easy คือทำงานเกิน สอง ปีข้าราชการ หรือพนักงานบริษัทที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีเป็น salary code นะครับ แล้วเวลาคุณทำสัญญาคุณต้องหักค่างวดผ่านบัญชีเท่านั้นนะครับ หนึ่ง คุณได้การซื้อที่ง่ายมากๆนะครับ ทั้ง Buy More Buy Easy นะครับได้เหมือนกันคือคุณไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเลยนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง คือคุณสามารถดาวน์ต่ำเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรได้เลยนะครับนี่คือเป็นข้อดีมากๆเลยครับ แต่ข้อด้อยก็คือค่างวดมันจะต้องสูงแน่นอนครับถ้าคุณดาวน์ต่ำนะครับแต่ถ้าคุณมีเงินผมก็แนะนำคุณดาวน์เข้าไปเลยดีกว่านะครับถ้าการไม่ดาวน์นี่ก็อยู่ที่กำลังของคนการผ่อนแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่สามารถบังคับลูกค้าได้อยู่ที่ท่านนะครับ ก็มาคุยกันนะครับ ถ้าสนใจรถ โตโยต้า ยี่ห้อใดก็ตามนะครับ ก็อย่าลืมนึกถึงอู่ AueGoFoward แล้วกัน วันนี้นะครับ AueGoFoward ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ